ทำงาน อีแลทำงาน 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 일 안 해 ไม่ทำงาน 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 일 없어 งานไม่มี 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 일 많아 งานมาก 일 많아 งานมาก 일 많아 งานมาก 일 조금 งานนิดหน่อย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  똑 같아 เหมือนกัน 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 똑 같이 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 เหมือนกัน 안 똑같아 ไม่เหมือนกัน 안 똑같아 ไม่เหมือนกัน 안 똑 같아 ไม่เหมือนกัน 안 똑 같아 ไม่เหมือนกัน 안 똑 같아 ไม่เหมือนกัน 안 똑같이 ไม่เหมือนกัน 안 똑같이 ไม่เหมือนกัน 안 똑 같이 ไม่เหมือนกัน 안 똑같이 ไม่เหมือนกัน 달라 แตกต่างกัน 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 알았어 รู้แล้ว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  알았지 รู้ไหม เข้าใจไหม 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 몰라 ไม่รู้ ไม่ทราบ ไม่เข้าใจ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  못해 ทำไม่ได้ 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 알 수 있어 ทำได้ ทำเป็น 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 알 수 없어 ทำไม่ได้ ทำไม่เป็น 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 아니 ไม่ 아니 ไม่ 아니 ไม่ 아니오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  ไม่ 네 ครับ 네 ครับ 예 ค่ะ 예 ครับ 예 ครับ 네 ครับ 예 ครับ 끝 เสร็จ 끝 เสร็จ 끝 เสร็จ 끝냈어 เสร็จแล้วใช่ไหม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  다 끝냈어 เสร็จแล้ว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  퇴근 เลิกงาน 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 출근 เข้าทำงาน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  몇 시 กี่โมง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  몇 개 กี่อัน 몇 개 กี่อัน 몇 개 กี่อัน 몇 분 กี่โมง 몇 분 กี่โมง 몇 분 กี่โมง 어떤 게 อันไหน 어떻게 어떤 게 อันไหน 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 싫어 ไม่ชอบ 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 좋아해 ชอบ 좋아해 ชอบ 좋아해 ไม่ชอบ 좋아해 ไม่ชอบ 안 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 좋아해 ไม่ชอบ 좋아 ดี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  안 좋아 ไม่ดี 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 같이 해 ทำด้วยกัน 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 같이 가 ไปด้วยกัน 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 같이 먹고 กินด้วยกัน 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 그만해 หยุด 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 스톱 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 หยุด 괜찮아 ไม่เป็นไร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  미안해 ขอโทษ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  이 นี่ สิ่งนี้ คนนี้ 이 นี่ สิ่งนี้ คนนี้ 저 โน่น สิ่งโน้น คนโน้น 저 โน่น สิ่งโน้น คนโน้น 저 โน่น สิ่งโน้น คนโน้น คือ นั่น สิ่งนั้น คนนั้น คือ นั่น สิ่งนั้น คนนั้น คือ นั่น สิ่งนั้น คนนั้น 이분 ท่านนี้ 이분 ท่านนี้ 이분 ท่านนี้ 저분 ท่านโน้น 저분 ท่านโน้น 그분 ท่านนั้น 그분 ท่านนั้น 이것 สิ่งนี้ อันนี้ 이것 สิ่งนี้ อันนี้ 이것 สิ่งนี้ อันนี้ 저것 สิ่งโน้น อันโน้น 저것 สิ่งโน้น อันโน้น 저것 สิ่งโน้น อันโน้น 그것 สิ่งนั้น อันนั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 ้น 앞 ข้างหน้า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  뒤 ข้างหลัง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  밖 ข้างนอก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  안 ข้างใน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  위 ข้างบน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  아래 ข้างล่าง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  왼쪽 ทางซ้าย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  오른쪽 ทางขวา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  똑바로 ตรงไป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  휴지 กระดาษเช็ดชู่ 휴지 กระดาษทิชชู่ 휴지 กระดาษเช็ดชู่ 휴지통 ถังขยะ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  문 ประตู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  깨끗해요 깨끗해요 สะอาด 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 더러워요 สกปรก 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 닫아요 ปิด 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 열어요 เปิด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  불 꺼요 ปิดไฟ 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 불 켜요 เปิดไฟ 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 줄어요 ลดลง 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 누르요 เพิ่มขึ้น 늘어요 เริ่มขึ้น 늘어요 เพิ่มขึ้น 늘어요 เริ่มเพิ่มขึ้น 늘어요 เพิ่มขึ้น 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 밥 먹었어요 กินข้าวหรือยัง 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 많이 먹어 กินเยอะๆนะ 많이 먹어 กินเยอะๆ 많이 먹어 กินเยอะๆนะ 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 맞아요 ถูกต้อง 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 얼마예요 เท่าไหร่คะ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  가자 ไปกันเถอะ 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 먹자 กินกันเถอะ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  맛있어 อร่อยไหม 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 갈게 ไปก่อนนะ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  알았어요 เข้าใจไหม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  알았지 เข้าใจแล้วใช่ไหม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  알았어 เข้าใจแล้ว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  하지마 อย่าทำ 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 가지마 อย่าไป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  잊지마 อย่าลืม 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 뭐 해요 ทำอะไร มวแฮโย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  ทำอะไร มอแฮโย ทำอะไร มอแฮโย ทำอะไร มวแฮโย ทำอะไร มวแฮโย ทำอะไร มอแฮโย ทำอะไร มอแฮโย ทำอะไร 어떻게 해요 ทำอย่างไร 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 잠깐만요 เดี๋ยวค่ะ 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 천천히 하세요 천천히 하세요 พูดช้าๆหน่อยค่ะ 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 좋아해요 ชอบ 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 싫어해요 ไม่ชอบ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  가요 ไปไหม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  어디에 가요 ไปที่ไหนคะ 어디에 가요 ไปที่ไหน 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 어떻게 가요 ไปอย่างไร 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 누구하고 가요 ไปกับใคร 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 누구 가요 누구하요 가요 ไปกับใคร 누구하고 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 가요 ไปกับใคร 어디서 ที่ไหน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  피곤해요 เหนื่อยจังเลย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  괜찮아요 ไม่เป็นไร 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 배고파요 ฉันหิว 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 맞아요 ถูกต้อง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  아니요 ไม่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  탁자 โต๊ะ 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 의자 เก้าอี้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  컵 แก้ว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  빗자루 ไม้กวาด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  문세탁 ซักผ้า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  문세팍 ซักผ้า 문세탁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  ซักผ้า 쓰레기통 ถังขยะ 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 쓰레기 ขยะ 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 쓰레기 봉투 ถุงขยะ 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 쓰레기 봉투 ถุงขยะ